ขนาดน้องออโต้นะคะทิ้งดอกไม้ไว้1วันนะคะ ดอกไม้นะครับยังไม่แบบสี ยังไม่เต็มดอกนะครับ สวัสดีครับ เรา iamautotv นะคะวันนี้นะครับ ออโต้นะครับน้องออโต้นะครับจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ ชื่อว่าดอกไม้เปลี่ยนสีครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ 1. ดอกชื่อว่าดอกเบญจมาศนะคะ 2. น้ำนะครับน้ำ3แก้ว 3. สีผสมอาหารนะครับ3สี ไปเริ่มทดลองกันเลย อย่างที่หนึ่งนะคะ เอาดอกไม้มาใส่ที่แก้วน้ำ3แก้ว
Okay.
เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนที่2นะครับเอาสีผสมอาหารมาใส่ใน แก้วที่ใส่ดอกไม้ไปแล้วนะครับ ก่อนจะใส่นะครับเราต้อง ใส่ถุงมือก่อนนะครับเพราะว่าจะได้สีผสมอาหารจะได้ไม่ติดมือเรา
Wow.
แทนแค่อันนี้นะครับพวกออโต้ครับน้องออโต้นะครับใส่ถุงมือแล้วครับ ไปเริ่มเอาสีผสมอาหารใส่ในแก้วน้ำกันเลย แก้วที่หนึ่งนะครับตัวจะใส่สีแดงแก้วที่สองตัวจะใส่สี ฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แก้วสุดท้ายจะใส่สีส้มครับ เดี๋ยวไหมนะครับ ใส่แล้วนะครับ แกวก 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 แกวกแกวก โอเค เช่นเคยไปแล้วนะแกวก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 ปุ๊บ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  โหดำดำปีเลย โห เที่ยว แล้วนะครับใส่สี ครบ3แก้วแล้วน้องออโต้ครับใส่สีครบ3แก้วแล้วครับนี่ ที่ใส่ตัวใสเชียว โห เรา จะรอนะครับไว้1คืนนะครับและพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมาดูกันนะครับว่า ดอกไม้พวกนี้มันจะเปลี่ยนสี ยังไง ไปดูกันเลยครับ น้องออโต้แล้วครับกลับมาแล้วผ่านมา1วันแล้วครับ เรามาดูดอกไม้กันเลยครับ สีฟ้าครับ สีฟ้าก็ เต็มดอกเลยนะครับแต่มันยังมีสีขาวๆอยู่ สีเหลือง สีเหลืองโอ้โหเต็มกว่าดอกนี้อีก ดูดิเนี่ย โหแต่ก็ยังมีสีขาวอยู่เหมือนเดิมแต่ดอกสีแดง ยังขาวอยู่เลยครับยังเหมือน ยังไม่ดูดเลยอะครับเนี่ย มันแค่ดูดข้างในอะตรงข้างล่างข้างในตรงนี้ เห็นปะเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่ดูดตรงแบบ ตรงดอกอะมันไม่ดูดตรงดอกครับ เมื่อคืนนะครับที่น้องออโต้คิดเอาไว้แล้วครับ โต้คิดว่าสีแดงน่าจะ แบบ ขึ้นก่อนอันแรกนะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับสีน้ำเงินขึ้นก่อนอันแรกนะครับ สีน้ำเงินขึ้นก่อนตรงกลางขนาดน้องออโต้นะคะทิ้งดอกไม้ไว้1วันนะครับ ดอกไม้นะครับยังไม่แบบสี ยังไม่เต็มดอกนะครับ มันคนดูดสีไม่ไหวแล้วครับ มันคนไม่ไหวจริงๆแล้วครับ ตอนแรกน้องออโต้คิดว่า ดอกไม้นะครับมันคงจะฉ่ำกว่านี้นะครับมันคงจะแบบ สี แบบเต็มกว่านี้ครับแต่ความจริง มันแบบ สีมันออกมันเยอะแต่มันก็ยังมีสีขาวอยู่ครับดอกสีฟ้ายัง เกือบเต็มแต่ยังมีสีขาวอยู่ดอกสีเหลือง จะเต็มแล้วแต่ยังมีสีขาวอยู่ดอกสีแดง แทบจะไม่มีอะไรเลยดอกไม้นะคะมันคงได้เท่านี้แล้วครับ ถ้าใครอยากทำตามน้องออโต้ก็ไปทำได้แล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องออโต้ด้วยนะครับพบกันใหม่การทดลองหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ